ลูกต่อไปเป็นการเรียนรู้เรื่องลูกดาด ลูกดาดเนี่ยเป็นลูกที่ใช้ในเกมการเล่นส่วนมากจะเป็นประเภทคู่นะครับ เป็นการใช้ประโยชน์เพื่อบีบคู่ต่อสู้ ลูกดาดนี่เป็นลูกที่มีคุณภาพก็คือจะขนานไปกับตาข่ายนะครับ จะไม่โยนโด่ง และลูกจะมีพลังยืดทำให้รุนแรง เร็วขนาดไหนอยู่ที่พลังของการตี เพื่อเป็นการต่อสู้บีบ ไม่ให้มีการโยนนะครับ จะใช้ในการเล่นบังคับคู่ต่อสู้ มากกว่าเป็นฝ่ายรับครับ ครับต่อไปเป็นลูกสวนดาดนะครับ ลูกสวนดาดเนี่ยเป็นลูกที่ บีบคู่ต่อสู้ หรือบังคับคู่ต่อสู้ให้ตีลงมายาก แล้วเราจะสร้างเป็นเกมบุก ลูกสวนดาดเนี่ย จะมีคุณภาพสำหรับส่วนมากจะเล่นประเภทคู่ เพื่อจะบีบบังคับไม่ให้เสียเปรียบ นะครับ เป็นลูกโยนก็ไม่เล่น เราเล่นลูกสวนดาด และเป็นลูกที่ไวมาก ต้องตี ด้วยข้อศอกนะครับ แล้วก็ท่อนแขนนี้ สะบัดไปที่ข้อมือไม่เกือบจะไม่ได้ใช้หัวไหล่เลย นะครับ ลูกดาดก็คือลูกตีระดับหน้าอก นะครับ ให้ขนานไปกับตาข่าย แล้วก็เวลาตีลูกจะกระแทกนะครับ กระแทกให้ลูกกระดาดไป ใช้ข้อมือนะครับ ช่วงสั้นๆ ปุ๊บตีออกปุ๊บดาดออกไปครับ นะครับ ลูกดาดลูกจะขนานตีระดับหน้าอก แล้วก็ระดับกึ่งหน้าอกกึ่งสะเอวก็สามารถตีได้ เพราะใช้ข้อมือเนี่ย ใช้ข้อมือในการตีเป็นหลักนะครับ ครับตวัดลูกก็จะขนานไปไม่โด่งนะครับ ด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายก็จะออกมาลักษณะ ปุ๊บนะข้อศอกข้อมือ ข้อศอกข้อมือนะครับ ข้อศอกข้อมือแล้วก็สะบัดข้อศอกข้อมือ นะครับ นี่ตี backhand forehand นะครับ backhand forehand backhand ลูกต้องขนานออกไปครับ นะครับนี่ถ้าลูกเข้ามาตรงกลาง เราก็จะสวนดาด นี่คือลูกสวนดาด นะครับ เราจะย่อตัวนิดหน่อย แล้วก็สวนดาดสวนดาดสวนดาดอย่างนี้นะครับ ลูกสวนดาด แล้วลูกสุดเอื้อมปั๊บเราก็ เป็นโฟร์แฮนด์สุดเอื้อมไป สุดเอื้อมไปนะครับ โอเค